สวัสดีครับ ไฟติดดับ แปด ดวง หรือไฟกระพริบ แปด ดวงที่พอร์ตศูนย์นะครับ include ตรงนี้ก็คือการก็คือการเรียกใช้ library ของ MCU เบอร์ เอ ที แปด เก้า เอส ห้า หนึ่ง ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ comment หรือคำอธิบายครับ เวลา compile จะส่วนนี้เขาก็จะไม่เอาไป compile นะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องหมาย slash ดอกจันตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน delay จะหน่วงเวลาเป็นมิลลิวินาทีนะครับ เขียนขึ้นเองนะครับอันนี้ ในตัว COMPUTER ก็ไม่ได้มีไว้ให้ ส่วน void main ก็คือฟังก์ชันหลักครับ ส่วน while หนึ่งก็คือฟังก์ชันวนลูปไม่รู้จบ หมายความว่ามันจะทำงานวนลูปไม่รู้จบที่ตรงเริ่มต้นที่วงเล็บปีกานี้ แล้วก็สิ้นสุดที่ปีกวงเล็บปีกานี้นะครับ แล้วก็วนขึ้นไปใหม่นะครับ วนซ้ำๆซ้ำๆไม่รู้จบนั่นเองครับ ด้วยคำสั่ง while หนึ่ง อันนี้ก็คือฟังก์ชัน while หนึ่ง คำสั่งวนลูปไม่รู้จบครับ ทีนี้เราก็จะทำการ compile ครับ ศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับ จากนั้นจะทำการ debug ดูครับว่าคลิก start stop debug จากนั้นคลิก peripheral ขึ้นมา จากนั้นก็คลิก ไอ โอ port แล้วก็ผมใช้พอร์ตศูนย์นะครับ ก็คลิกที่พอร์ตศูนย์ จากนั้นก็ทำการ debug ครับ ผมก็กด run หลังจากกด run แล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันทำการกระพริบ การกระพริบนั้นจะรวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าในนี้เขาจะไม่ได้จำลองระยะเวลาที่เป็นจริง เพื่อความรวดเร็วในการทดลอง พอร์ตศูนย์สังเกตว่ามันจะติดแล้วก็ดับ ทั้งพอร์ต ไอ้ที่เห็นติดดับนี่มันอยู่ภายในนะครับ มันอยู่ภายใน สังเกตคำว่า pin pin นี่จะอยู่นิ่งๆ เนื่องจากว่าที่ขาที่พอร์ตศูนย์นะครับ จะไม่มี R pull up ภายใน ดังนั้นก็เลยไม่มีไฟออกมาที่ขาของพอร์ตศูนย์นั่นเอง pin หมายถึงขา ขาหมายถึงขาที่ยื่นออกมาจากตัว ไอ ซี นะครับ ขาที่ยื่นออกมาจากตัว ไอ ซี สังเกตดูมันจะว่างเปล่าหมดเลย นั่นก็หมายถึงไม่มีไฟออกมาในขณะที่มันเป็นหนึ่งนั่นเอง เนื่องจากไม่มี R pull up ภายใน แต่ถ้าพอร์ตที่มี R pull up ภายในมันก็จะมีหนึ่งออกมาที่ขาด้วยนะครับ pin นะครับขา พอร์ตหนึ่งพอร์ตสองพอร์ตสามจะมีครับ แต่พอร์ตศูนย์นี้ก็จะไม่มีออกมาครับ อันนี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วการจำลอง ทีนี้เราจะรู้เวลาได้อย่างไรว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เราหน่วงเวลาไว้ถูกต้องจริงหรือไม่นะครับ เราก็จะทำการคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ครับ delay millisec ห้าร้อย มิลลิวินาทีก็คือครึ่งวินาทีนั่นเองครับ จากนั้นก็ผมก็คลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อจะดูฟังก์ชัน delay นะครับ ว่ามันได้ ห้าร้อย millisec จริงหรือไม่ ครึ่งวิจริงหรือไม่ จากนั้นผมก็คลิก performance analyzer ขึ้นมา เสร็จแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ clear data นะครับ จากนั้นก็คลิก run คลิก run ก็ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็หมายถึงครึ่งวินะห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย millisec อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า millisec ก็ถือว่าใกล้เคียงครึ่งวินะครับ จากนั้นผมคลิก run อีกครั้งหนึ่ง มาที่บรรทัดนี้นะครับ มันจะมาที่ break point ของเรา เมื่อเราคลิกมันก็จะเป็น break point เมื่อเราคลิกอีกที เมื่อคลิกอย่างนี้มันก็จะติดเป็น break point นะครับ อ่า clear data ก่อนครับ ให้เป็นศูนย์ จากนั้นผมก็จะ run นะครับ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า millisec นั่นก็หมายความว่าใกล้เคียงนะครับ อันนี้เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราหนึ่งวิเราก็ใส่ไปพัน millisec นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาจำลองการ ในวงจร Proteus บ้างนะครับ อันนี้ก็คือวงจร Proteus นะครับ ผมก็จะทำการจำลอง ลืมบอกไปนะครับ ฟังก์ชัน delay นั้นใช้ที่ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ต้องใช้ clock ที่ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือพอร์ตศูนย์ครับ พอร์ตศูนย์จะ มีกระแสซอส จะไม่มีกระแสซอสออกมาเนื่องจากไม่มี R pull up ภายใน ส่วนพอร์ตหนึ่ง ส่วนพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองพอร์ตสาม จะมี R pull up ภายในนะครับ ดังนั้นก็จะมีไฟออกมา เวลาเราสั่งเป็นหนึ่ง ส่วนพอร์ตนี้เมื่อสั่งเป็นหนึ่งก็จะไม่มีนะครับ ดังที่บอกไว้แล้วข้างต้น พอร์ตศูนย์จะมีกระแส sink อยู่ที่ สิบเก้า มิลลิแอมป์ ส่วนพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองพอร์ตสามนั้นจะมีกระแส sink อยู่ประมาณ สามสิบหก มิลลิแอมป์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบหก มิลลิแอมป์ซึ่งจะมากกว่าพอร์ตศูนย์ครับ กระแส sink นะครับ ส่วนกระแสซอสก็คือ R pull up ภายในนะครับ จะสามารถส่งไฟออกมาให้เราใช้เป็นสวิตช์ได้นะครับ โดยไม่ต้องต่อ R pull up ภายนอก ก็จะ กระแสซอสก็จะมีอยู่ที่ สิบ ไมโครแอมป์นะครับ คือ R pull up ภายในนะครับ จะส่งไฟออกมาให้ เมื่อเราเขียนคำสั่งเป็นหนึ่ง จะมีกระแสออกมาที่ สิบ ไมโครแอมป์แต่ถ้าเป็น เอ ที แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ก็จะมีกระแสซอสออกมา ยี่สิบ ไมโครแอมป์ครับ ส่วนกระแส sink ของ เอ ที แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง นั้นก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์กระแส sink นะครับของ เอ ที แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ก็จะมี ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ต่อขา แต่ใจการใช้งานจริงนะครับอของ เอ ที แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง นั้นใน Data Sheet บอกว่าใช้ได้แต่ละขานะครับ สามารถ sink ได้ถึง ยี่สิบ มิลลิแอมแต่รวมกันแล้วไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิแอมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาบอกว่ารวมกันแล้วไม่ให้เกินทั้งทั้งตัวมันนะฮะทั้งหมดทุกพอร์ตไม่ให้เกิน เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิแอมการใช้กระแสนะครับ ส่วน เอ ที แปดเก้า ซี ห้าหนึ่ง นี้เป็นแบบ สี่สิบ ขา ตัวนี้เขาให้ใช้กระแส sink นะครับ ได้ขาละไม่เกิน สิบ มิลลิแอมและรวมกันทุกขานะครับ จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิแอมนะครับ ใน Data Sheet บอกไว้ถ้าเกินก็จะทำให้ MCU อาจเกิดความเสียหายได้นั่นเอง กระแส sink ของพอร์ตศูนย์ก็คือ สิบเก้า มิลลิแอมดังนั้นก็จากการคำนวณนะครับ ก็จะใช้ R ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มก็จะได้กระแสที่แต่ละขาครับ แปด มิลลิแอมโดย LED นี้จะต้องใช้ LED แบบพิเศษคือ LED แบบ Ultra LED ถ้า Ultra LED นี่เจอกระแสไปให้กินกระแสแค่ แปด มิลลิแอมจะสว่างมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกธรรมดาอาอาจจะต้องอัดถึง ยี่สิบ มิลลิแอมถึงจะสว่างมาก ดังนั้นเราควรใช้ Ultra LED เพราะ Ultra LED นั้นจะใช้กระแสน้อยครับทำให้สว่างได้มากครับ จากนั้นผมก็จะทำการคลิกนะครับ แล้วก็คลิก Edit Property คลิกนะครับ จากนั้นผมก็จะไปเอาไฟล์ hex มานะครับ ของผมก็อยู่ที่ผมใส่ไว้ที่ Desktop นะครับ Blink นะครับ จากนั้นก็คลิก Object นะครับ จากนั้นก็ blink.hex นะครับนามสกุล hex นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา clock ก็คือ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ จากนั้นคลิกโอเค อันนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลด หรืออัดโปรแกรมเข้ามาในตัว MCU แล้วนะครับปุ๊บเข้าไปแล้ว ทีนี้ผมก็จะทำการทดลองครับ เลดติดดับ แปด ดวงเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าถ้าเราใช้อันนี้เอาขาแอโนดต่อกับไฟ แล้วก็ขาคาโทดต่อเข้ามาในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ แต่ถ้าเรากลับกันล่ะ เอาขาแอโนดมาต่อไว้ที่ไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วเอาขาคาโทดไปต่อลง ground แล้วก็ใช้ R-Pack มาต่อไฟให้มันจะไม่ดีฝ่าหรือ ก็ไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันกินไฟมากขึ้นครับทำให้วงจรกินไฟมากขึ้น เนื่องจากจังหวะที่เราสั่ง logic หนึ่งมันก็จะติดนะครับ โดยการใช้ไฟจาก R-Pack ใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ จาก R-Pack มาทำให้มันติดนะครับ จังหวะที่เราสั่ง logic ศูนย์มันก็จะดึงไฟที่ผ่าน R-Pack มา sink ลงตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อทำให้ LED ดับ นั่นก็หมายความว่ากินกระแสทั้ง logic ศูนย์และ logic หนึ่ง และยิ่งไปกว่านั้นไมโครคอนโทรลเลอร์จังหวะที่ดึงไฟจาก จังหวะที่สั่ง logic ศูนย์จะทำการ ดึงไฟจากไฟ ห้า โวลต์นะครับ ผ่าน R นะครับ แล้วก็มาลงในตัวมัน ซึ่งจะทำให้มันกินกระแส มากกว่า แปด มิลลิแอมป์อีกนะครับ เพราะว่ามันไม่มี ไอ้ แอล อี ดี มาฝางนะครับ มาอนุกรม ดังนั้นก็จะกินไฟมากขึ้นไปอีก ซึ่งจะทำให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นมันร้อนขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งก็ไม่ถูกต้อง การต่ออย่างนี้ก็ถือว่า ประหยัดที่สุดแล้วครับ เพราะอย่างนี้มันจะกิน กระแสเฉพาะเวลาติด ส่วนเวลาดับมันจะไม่กินกระแสนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำการลอง debug ดูนะครับ ผมจะทำการ debug ทีละบรรทัดนะครับ คลิก reset ครับ จากนั้นก็คลิก run ทีละบรรทัดครับ อ่ามาโดดมานี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกอ่า stop ไปก่อน จากนั้นเริ่มต้น debug ใหม่ครับ เอาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะทำการลอง debug ดูครับ คลิกทีละ step ครับ อ่า โดดมานี่เลย อ่า อันนี้ step เขาไม่ได้ run จากทีละบรรทัดมานะครับ step นะครับ step on one line step over พอคลิกปุ๊บเขาตูมเข้ามานี่เลยครับ เขาตูมเข้ามานี่เลยนะครับ สีฟ้านะครับเข้ามาแล้วนะครับ อ่า ผมจะคลิกต่อไปครับ อืม มาตูมเข้ามาที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราคลิก reset ก่อนครับ จากนั้นก็ คลิก reset ก่อนครับ อันนี้วางไม่ได้นะครับ เอ่อ มันจะเริ่มทำงาน การ debug นะครับ มันจะเริ่มที่ตรงนี้เลยนะครับ คลิกครับปุ๊บ มันจะเข้ามานี่เลยนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันเข้ามาตรงนี้ พี ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ x เอฟ เอฟ ก็คือติดทุกดวงครับ จากนั้นคลิกเข้ามา delay millisec เข้ามาฟังก์ชัน delay แล้วนะครับ จากนั้นคลิกอีกทีมันก็กระโดดเข้ามาทำงานในฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะวนลูปอยู่ในนี้นะครับ ก็จะวนลูปใน delay นะครับ ทีนี้เราก็จะไม่เอา จะให้มันข้ามมาที่ พี ศูนย์ เลย ปุ๊บนะครับ เราก็ต้องเราก็จะต้องคลิก run นะครับ มันจะได้ไปเลยครับ มันเข้ามาที่ พี ศูนย์ แล้วนะครับ เมื่อเราคลิก run อีกทีหนึ่งตรงนี้จะต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะเราบรรทัดนี้เป็นศูนย์นะครับ เอาค่าศูนย์นะครับ มาใส่ไว้ในพอร์ตศูนย์ดังนั้นก็จะต้องเป็นศูนย์ครับ คลิกเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียบร้อยครับ จากนั้นก็จะโดดเข้าฟังก์ชัน delay อีกครั้งนะครับ ก็จะโดดเข้าไปทำใน delay สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ